บุ๋มปนัดดาเผยถึงสมปองก่อนทิ้งบอมลูกใหญ่ลั่นถึงธุรกิจสีเทาล่าสุดบุ๋มปนัดดาพิธีกรคนดังที่ทิดสมปองเคยบอกว่าชื่นชอบเธอก็ได้ออกมาเผยถึงทิดสมปองผ่านทางรายการตกมันบันเทิงสมัยที่ยังเป็นพระและมีโอกาสได้ทำรายการร่วมกันโดยทิดสมปองเคยมาปรึกษาเรื่องจะซื้อที่ดินเก็บไว้เพื่อวางอนาคตให้กับตนเองก่อนที่จะสึกออกมาบุ๋มปนัดดาบอกว่าเท่าที่คุยกันมาเตือนเขาแล้วเรื่องซื้อที่เพราะเราก็ทำอสังหาเราก็เลยบอกไปว่าจริงๆไม่ควรรีบซื้อเยอะขนาดนี้ตั้งแต่ที่พี่บุ๋มทราบซื้อตั้งแต่ตอนยังบวชหรือตอนนี้ซื้อตั้งแต่บวชนี่คือเหตุผลที่ทำให้เป็นหนี้หรือเปล่าก็ใช่ก็เลยทำให้เป็นหนี้เหมือนซื้อแต่ละแปลงเอาเงินไปจองเพื่อวันหนึ่งที่จะสึกเนี่ยจะได้ทำมาหากินและครอบครัวจะได้มีสวนให้ได้ทำอะไรต่อถึงขั้นวางแผนไว้แบบนี้แต่ว่าเราก็บอกไปว่าในส่วนของอสังหาช่วงนี้มันยากเพราะถ้าเราไม่มีเงินไปคือถ้าเรามาจำไปถ้าบอกให้เราจ่ายภายใน3เดือน6เดือนไม่มีเงินคุณก็ต้องโดนยึดไงที่ที่จองไว้ก็โดนยึดเงินที่จองไว้ก็จะโดนยึดไงแล้วจะทำยังไงเตือนตั้งแต่เป็นพระเลยเหรอใช่ก็คุยก็ตอนนั้นทำรายการด้วยกันที่สมปองก็ได้ถามบุ๋มมาตอนที่เป็นพระว่าที่ตรงนั้นตรงนี้พี่บุ๋มสนใจซื้อไหมอย่างนี้เลยเราก็เลยบอกว่าทำไมซื้อเยอะขนาดนี้คุยแบบตัวต่อตัวยืนคุยกันต่อหน้ารายการเลยเราก็ถามว่าซื้อทำไมเยอะขนาดนี้เขาก็บอกว่าคือก็เตรียมไว้เราก็เข้าใจแต่เราก็บอกว่าเงินน่ะแต่เราต้องหาจะหายังไงตอนเป็นพระจะหายังไงก็ถามไปก็ติงติงไปตอนเป็นพระท่านก็ซื้อไว้อยู่แล้วซื้อแล้วตอนนั้นซื้อแล้วประมาณ300ไร่ธุรกิจสีเทาพี่บุ๋มพอรู้ไหมธุรกิจสีเทาไม่รู้ดีกว่าให้เจ้าตัวเขาพูดเองเขาปฏิเสธแล้วไงไม่พูดดีกว่าก็เขาปฏิเสธแล้วฉันไม่ใช่คนโกหกอะไรที่โกหกฉันก็ไม่พูดแม้จะพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วยแต่เรื่องธุรกิจสีเทาแต่อาการของพี่บุ๋มก็กระตุกต่อมสงสัยของอีกหลายคนเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ